สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ เรามาอยู่กับทีมงานโทหนึ่งครับอุ้ยไม่ใช่ทีมงานเสียทูลครับ เฮ้ยเพิ่มพูนทรัพย์ เฮ้ยลูกพี่ โอ้ อุ้ย เจอหลุมครับเจอหลุม วันนี้ปากบอครับทีมงานเสียทูล เพิ่มพูนทรัพย์ครับสองร้อยเที่ยว ตรงนี้เลยครับอยู่กับรถไถ จอมพลังครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อ่ะอ่ะมานี่มานี่มานี่ อันนี้ย้ายสำนักแล้วครับ แต่ก่อนอยู่โทนหนึ่งนะหมอตาล ออกมาจากอู่สงวนศักดิ์ครับไอหัวปลาดุก อ่า ไม่เห็นหมอต้อมต้อมหมอความในอยู่โทนหนึ่ง
ไปง่ายแล้วพลิกเลยเนาะ
ลิกไม่เป็นไรไปเลย
อยากได้ลิกเนาะ
<laughs> เอออยากได้ลิก <laughs> หมอตาลครับเทตรงไหน
เอาไปข้างนอกสามเที่ยว
ออกไปข้างนอกกันบ่ อ๋อ ออกไปทางไหน ออกไปทางนี้นะ เอ้ยไปไม่ได้เนี่ย จบเกมนะไปทางเนี้ย เออ จะไปทางไหนอ่ะ อ๋อไปทางนี้บ่ โอ้ รถไถงานหนักแล้วครับงานนี้ ทลายป่าก่อน เอ๊ะแมคโครอยู่ใกล้เมื่อกี้ไม่ ไม่ไม่ทำทางให้อ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ เขาจะออกฝั่งนี้ครับมุมนี้ครับ ตาน ไปทางนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยขึ้นทางเนี้ย เออเออเนี่ยขึ้นทางเนี้ยไปได้เลยเนี่ย เนี่ยทำทางตรงเนี้ย อันนี้มันมีแต่ต้นไม้ ฮะฮะ บอเฮ้ยจมไม่เป็นไรคันเนี้ยคันนี้มันแดง <laughs> เอามาแล้วครับหมอตาลลุยเองเลย มาเดี๋ยวกูจัดเองครับ ถอดเสื้อแล้วครับ ไอ้หนุ่มลายมังกรครับ <laughs> อันนี้เก่งที่สุดแล้วครับ เล่นรถไถมาตั้งแต่ เล็กๆ ก็เปลี่ยนอาชีพมาออกไมโครครับ เดี๋ยวมาดูความโหดของหมอตาลนะเฮ้ยอย่า หมอตาลจัดไป เอ็ม ยู อ่าห้าเจ็ดศูนย์สองครับ เดี๋ยวเอาผานทลายก่อน ผานต้องจิ้มกันครับผานหลังนี่แหละ อือ นี่แหละมันสมองของคนขับรถไถที่ชำนาญการครับ เฮ้ยคันนี้เปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ เหยียบอยู่บ่ ไม่เห็นเหยียบคลัตช์เลยอ่ะ
บางทีก็ไม่ได้เหยียบ
บ่บางทีก็ไม่ได้เหยียบบ่ โอ้
แต่เริ่มรู้ใจโง่เออตายฉัน ด้านด้านใจมวยเขาเกมการเจ้า ไปรับด้วย
เทงานนอกครับสิบสามเที่ยว ไปแล้ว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  เออแป๊บเดียวเองอะ มา กระจายแน่งานนี้ เรียบร้อย อืม เห็นไหม ถ้าคนเป็นน่ะแป๊บเดียวครับ อืมถอดเสื้อขับเลยเว้ย เรียบร้อย โอ้เร็วเถอะวะ เอ็มร้อยค่าดัน <laughs> เอ็มร้อยห้าสิบครับไม่ใช่เอ็มร้อย เพราะว่าเรียกติดปากว่า เอ็มร้อย เอ็มร้อย อ่ะ หมอตาลจะมีสองคันครับอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น ไป โอ้ใส่เยอะได้นี่ ผ่านมาฟูโซ่ครับ แล้วก็เมก้า โอ้อากาศร้อนแล้ววะ อากาศร้อนขับรถไม่มีแอร์นี่แย่เลยนะ ตามมาด้วยรถเท่าแก่ครับ อันนี้ออกมาเป็นล้านเลยครับคันนี้